อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่เคยกินไก่รวนครับวันนี้ผมมีไก่รวนแต่รสชาติจัดจ้านมานำเสนอครับกับเมนูไก่รวนพริกแห้งขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับก็ทำตัวไก่กันก่อนเลยครับ สับแบ่งครึ่งปีกกลางไก่ของเราครับ ตอนนี้ผมแบ่งชิ้นไก่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาหมักกันครับ หมักไก่ของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เดี๋ยวเราคลุกตัวน้ำซอสให้เข้าไปในเนื้อไก่ครับ เพิ่มความกรอบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ หมักเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรานำไปทอดกันครับ ตอนนี้ไก่ของเราเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราพักจากน้ำมันครับ ตอนนี้เราพักไก่ไว้ครับและเดี๋ยวเรามาทำผักกันครับเริ่มจากซอยต้นหอมก่อนเลยครับ บุบกระเทียมครับ ต่อไปครับหั่นพริกแห้งครับ ตอนนี้น้ำมันของเราร้อนแล้วครับเดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองครับ หลังจากนี้ครับใส่พริกแห้งลงไปครับ ตอนนี้กระเทียมกับพริกแห้งของเราส่งกลิ่นหอมแล้วครับเดี๋ยวเราใส่ไก่ทอดลงไปครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยครับ สุดท้ายครับใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับใส่ไก่ของเราลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่รวนพริกแห้งแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ